คุณป้าดอกแก้ว คณะผู้ก่อตั้งสาระไทย พี่น้องสาระไทยทั่วไทยทั่วโลก วิทยากรรัฐห้าของเฮานะเจ้า วันนี้ก็มีพี่พิมพ์ พี่กาสลอง พี่ตะหวาน พี่ข้าวก่ำ พี่ลิปสติก พี่ทานตะวัน พี่อาทิตย์ พี่ตะบองเพชร พี่หญิง พี่อีท ช่องแม่ละมิง คุณป้าตะล่อม พี่ใจดี ช่องเวียงพิงของเฮานะเจ้า สวัสดีทุกคนเจ้า
สวัส
สวัสดีเจ้า
ดีเจ้า
มาพบกันทุกวันนะเจ้า ในช่อง อ่า ลาดห้าของเราเนาะ ก็มีถ่ายทอดสดผ่านของช่องแม่ละมิง ช่องเวียงพิงนะเจ้า แล้วก็ช่องน่านนาทีนะเจ้าเนาะ เวลาหกโมงเช้าถึงแปดโมง เป็นวันธรรมดา แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ และวันนักขัตฤกษ์ เวลาหกโมงเช้าถึงเก้าโมงนะเจ้า วันนี้ก็มีเรื่องมาอู้กันเหมือนเดิมนะเจ้า แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะ เกี่ยวกับประสบการณ์ที่เราได้พบเจอมาเนาะ ที่ผ่านมาในแต่ละวันและหลายๆ ถึงเป็นเจ็ดสิบกว่าปี ร้อยปีที่ผ่านมาที่เราบ่ฮู้ความจริงเกี่ยวกับประเทศไทยเนาะ ซึ่งเราถูกหมกเม็ด ซึ่งเราถูกปิดบัง เราถูกครอบงำจากระบอบไอ้กษัตริย์ ไอ้ระบอบอี อีสังวาน ไอ้ภูมิพล จนมาถึงอีเทพศิรินธรนะเจ้าเนาะ ร่วมไม้ร่วมมือกับไอ้เจ๊ก ณ ปัจจุบันก็มีไอ้เจ๊กซีพีเนาะ ณ ปัจจุบันนี้เราก็คงหนีบ่พ้นไอ้พวกเลวเนี่ย ไอ้พวกระยำ ไอ้พวกเจ๊กที่เข้ามา ที่มันเข้ามาแทรกซึมกอบโกงโกยกินคนไทยเรา เอารัดเอาเปรียบเราทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ หลายรูปแบบนะเจ้า ณ ปัจจุบันนี้เห็นกับเจ้า รูปแบบของมูลนิธิต่างๆเนาะ คนหูหนวก คนตาบอด ไอ้สารเลว ไอ้พวกเจ้า ไอ้พวกเจ๊กจีนเนี่ยเข้ามา มาแทรกซึมหมด ตั้งมูลนิธิขึ้นมาเพื่อบังหน้าหาผลประโยชน์เนาะ อ่า และมูลนิธิของไอ้เจ๊กจีนแหมปอเต็กตึง ไอ้มูลนิธิไอ้อย่างที่พอรถทับรถโจรแล้วปั่งมาเอาเปิ้นเนี่ย เอาไปแยกชิ้นส่วนเปิ้น เอาตับเอาไตเปิ้นไปขายเนี่ย ไอ้พวกสารเลวเนี่ยไม่ได้ทำมาด้วยจิตเมตตา หลายมูลนิธินะเจ้าเนาะ อู้ปอนับปอบ่ถ้วนเนาะ แล้วก็แหมอย่างหนึ่ง เอ่อ ในเรื่องของ เอ่อ ไอ้อย่างแหม ไอ้พวกเจ๊กจีนที่มันถามเรื่องไอ้เงินกู้ต่างๆเนาะ ใน ในผ่าน ในผ่านสื่อออนไลน์ที่เราเคยได้อู้กันไปแล้วเนาะ มีหลาย หลายกลเม็ดวิธีที่มันทำจุหลอกคนไทย เอารัดเอาเปรียบเราเนาะ อ่า ตอนนี้ทางรัฐบาลเพิ่นก็เข้ามาดำเนินการแล้วเนาะ เรื่องไอ้พวก หนี้ หนี้เงินกู้นอกระบบที่มันผ่านสื่อออนไลน์เนี่ย เพิ่นก็คงจะต้องค่อยๆทำไปเนาะ อย่างเช่นในเชียงใหม่บ้านเราเนี่ย อ่า คนเชียงใหม่เนี่ย ถูกหลอก กู้ง่ายเนาะ สินเชื่อ สินเชื่อที่ออกมาในโลกออนไลน์เนี่ย เข้าไปเป็นหนี้เป็นสินที่เคยอู้กันคราวแล้วนะ ที่ข้าเจ้าเคยอู้ไป แต่อันนี้มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วเนาะ เอ่อ ไปกู้เงินแล้วทีนี้มันดูดข้อมูลในโทรศัพท์ไปหมดอะเนาะ มันเอารัดเอาเปรียบ สมมติว่าอู้ว่าหมื่นนี่มันหักไปหาห้าปันเนี่ยได้ใจห้าปันแล้วมันก็ใช้วิธีทำให้อับอายขายหน้านะในกลุ่มเพื่อนฝูงที่เราอยู่มีข้อมูลของเพื่อนฝูงในในระบบโทรศัพท์ เฟซบุ๊ก ต่างๆเนี่ยมาไปประจานนะเจ้าอันนี้คือความชั่วความเลวของไอ้เจ๊กไอ้จีนที่มาเข้ามาทำกับคนไทยและแถมอย่างหนึ่งการขายออนไลน์ จากบ้านร้านค้าต